สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวเงินช่วยเหลือชาวนา 500 บาทรอบ 2 นะคะ ซึ่งมีชาวนาที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 4.6 ล้านครัวเรือนค่ะ โดยเริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรปลูกข้าวปี 2563/2564 โดยสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ที่เว็บไซต์ของธ.ก.ส.นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ วิธีการตรวจสอบนะคะ ก็ใส่ในส่วนของเลขบัตรประชาชน แล้วก็กดที่ปุ่มค้นหาค่ะ ก็จะเข้าหน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีการโอนแล้ว ก็จะขึ้นเลขที่บัญชีวันที่โอนสาขาที่โอนสถานะจะขึ้นว่าสำเร็จค่ะ และสำหรับใครที่ขึ้นสถานะอยู่ระหว่างดำเนินการ ต้องรอกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งข้อมูลเกษตรรายได้มาที่ธ.ก.ส.ก่อน เมื่อธ.ก.ส.ได้รับข้อมูลจะทำการโอนเงินให้ภายใน 3 วันทำการค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ